บ ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์นะครับ วันนี้มาส่งมอบรถอีกแล้วนะฮะกับลูกค้าแล้วก็รถสวยๆเลย ที่บริษัทรถยนต์มือสองแม็กกู๊ดคาร์นะฮะซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะฮะวันนี้ต้องยินดีต้อนรับนะพี่หนุ่ยอัมพลเนาะ
สวัสดีครับผมครับ
พี่หนุ่ยมาเท่มากๆเลยนะครับ พี่หนุ่ยสวัสดีครับก็
ครับผม
มาซื้อรถแม็กกู๊ดคาร์ได้รถคันนี้ไปวีโก้คันสวยเนี่ยรู้จักร้านของเราได้ยังไงครับพี่
คือเส้นเส้นนี้มันเป็นเส้นทางผ่านทำมาหากินเราเห็นบ่อยคือเราเห็นรถทางบริษัทสวย
อ๋อ
แล้วก็คืออ่ายังไงเขาเรียกว่า
มีรถให้เลือกเยอะ
ใช่มันคือมันมันหลากหลายคือหลากหลายคือหลากหลาย
อ่า หลาก หลากหลายหลากหลายให้ลูกค้าเลือก
ครับผม
ก็มีวันหนึ่งได้มีโอกาสแล้วเข้ามาดูแล้วก็มาเลือกเป็นคันนี้
ถูกใจครับถูกใจ
โอ้ถูกถูกใจเลยเป็นไงพี่หนุ่ยออกคันนี้ไปประกอบอาชีพอะไรในการ เดี๋ยวอีกทีนะยื่นเรื่องอะไรในการขอสินเชื่อกับรถคันนี้ครับ
คือการค้าขาย
ค้าขายเป็นเป็นประเภท
ค้าขาย อ่าเป็นอุปกรณ์พวกอ่าอุปกรณ์ประดับยนต์นะครับพวกอ่ามีทุกอย่าง
ครับ
อุปกรณ์ประดับยนต์พวกปัดน้ำฝนพวกคือถ้าเป็นอุปกรณ์ประดับยนต์เชิญที่ร้านได้เลยครับร้านตั้งอยู่ที่
ที่ไหนบ้างครับ
ก็แถวโกบอนเลี่ยงเมืองนะครับนครสวรรค์แล้วก็มีตะเคียนเลื่อนแล้วก็บรรพตพิสัย
ครับ ที่ไหนครับ โอ้โหมีสามสาขาเลยอย่างนี้
ครับผม
รวยแน่นอนเลยนะครับแล้วเป็น
สมสมพรปากเลยครับสมพรปากเลยครับ
ครับจัด ของเราเนี่ยจัดธนาคารเกียรตินาคินไปเนี่ยจัดอะไรยุ่งยากให้เอกสาร
คือถามว่าก็ไม่มีปัญหาคือคือง่ายมากง่ายมากง่ายมากครับผมที่พร้อมจะออกรถเลยง่ายมาก
ง่ายมาก โอ้ง่ายมากคือไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากเอกสารง่ายแล้วก็
ครับผม ครับ
วันนี้มารับรถแล้วก็รถสวยแบบนี้รบกวนพี่หนุ่ยมีอะไรฝากถึงลูกค้าที่ยังไม่ได้ออกรถยนต์มือสองกับแม็กกู๊ดคาร์อีกไหมครับ
คือถ้าอยากออกทางรถทางบริษัทนะครับเชิญได้เลยครับไม่ยุ่งยากอย่างที่คิดแล้วก็รถสภาพสวย
อ่า ครับ
นะครับไมล์กิโลน้อย
อ่า
อ่าแล้วก็เซลล์ที่ขายให้ อย่างนี้เลยครับผมผ่านเลยครับผม
โอ้โห very good <laughs> โอเคครับต้องขอบคุณพี่หนุ่ยมากนะครับวันนี้ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์อุ้ยลืมไปอยากได้รถยนต์มือสองติดต่อสอบถามมาได้ที่ ศูนย์ แปด ห้า สอง หก เจ็ด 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 ศูนย์ สี่ และ ศูนย์ เก้า สี่ แปด สอง แปด แปด ห้า หก สอง ผมชัยแม็กกู๊ดคาร์ต้องลากันไปก่อนนะครับผมกับพี่หนุ่ยขอบคุณมากนะครับพี่หนุ่ยสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม